สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube Saranrom Coin Channel นะครับ ช่องนี้รับซื้อเหรียญนะครับ ก็ <coughs> มาทักทายนะครับ ยามดึกนะครับกับอีกหนึ่งคลิปนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะมาพูดคุยเล่นๆ สนุกสนุกสบายๆนะครับ ก็ อยากจะ ยังไงอะถ่ายทอดสดเหมือนกันนะครับ stream สดแต่ก็คือไม่ค่อยสะดวกนะครับ ก็เลยมาทำคลิปเหมือนเดิมดีกว่านะครับ ก็ อันนี้ก็คือเหมือนแนะนำช่องนะครับ ขออนุญาตแนะนำช่อง Saranrom Coinchannel นะครับสำหรับท่านที่ เพิ่งมาติดตามเป็นครั้งแรกนะครับ หรือว่าท่านที่ยังไม่เข้าใจนะครับว่าช่อง SaranromCoinChannel นะ <coughs> เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายเหมือนกับเรามาเริ่มต้นใหม่นะครับ มาเริ่มต้นใหม่นะครับ ช่อง SaranromCoinChannel มาแนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งสำหรับสมาชิกใหม่ๆนะครับ นี่นะครับ SaranromCoinChannel นะครับ ช่องนี้รับซื้อเหรียญนะครับ อันนี้คือมาย้ำชัดๆเลยนะครับ เพราะว่ามีบางคอมเมนต์ไม่ค่อยเข้าใจนะครับ ก็เลยมาทำคลิปแนะนำตัวเองใหม่นะครับ ช่องทางการติดต่อทางร้านนะครับ step ที่2นะครับ Line ID 0954124443 นะครับ แล้วก็อีกหนึ่ง Line ID นะครับสลาลม888 เดี๋ยวผมจะขึ้นตัวหนังสือไว้ให้นะครับสำหรับช่องทางการติดต่อ ย้ำว่าติดต่อได้นะครับ มีสมาชิกใหม่ๆ ส่งเหรียญมาให้ผมดูทุกวันนะครับ แต่ว่าอาจจะตอบช้าอันนั้นก็คืออีกเรื่องหนึ่งนะครับ จุดประสงค์ประเด็นก็คือติดต่อได้อย่างแน่นอนนะครับ ช่องนี้ SaranromCoinChannel ทำคลิปรับซื้อเหรียญนะครับ แล้วก็ให้ช่องทางติดต่อชัดเจนติดต่อได้นะครับ อันนี้คือมาแนะนำตัวเองนะครับ ช่องน้องใหม่นะครับ แล้วมีสอบถามกันเข้ามานะครับ SaranromCoinChannel ซื้อจริงไหม นะครับ ซื้อจริงไหม ซื้อจริงไหม <laughs> คือผมได้ยินคำถามนี้บ่อยมากในคอมเมนต์นะครับ ซึ่งหลาย ๆ ท่านมาคอมเมนต์นะครับ อันนี้ขอแจ้งเลยนะครับ ท่านที่เคยมาคอมเมนต์ใต้คลิปผมนะครับ อย่าคอมเมนต์ทิ้งๆขว้างๆนะครับ คอมเมนต์แล้วกลับมาอ่านด้วยนะครับ เพราะว่าผมจะไปตอบทุกคอมเมนต์นะครับ <laughs> ทั้งคอมเมนต์ทั้งดีและไม่ดีนะครับ ผมตอบหมดนะครับ ยกเว้นคอมเมนต์ที่แบบยังไงอะไม่ไหวจริง ๆ นะครับ ผมถึงจะลบนะครับ แต่ว่าตั้งแต่ผมทำคลิปช่อง YouTube มาคือผม ลบไปไม่เกิน 5 คอมเมนต์นะครับ เพราะว่าคอมเมนต์มันแบบ ไม่สุภาพนะครับ ผมไม่อยากเก็บอะไรที่ไม่ดีไว้ในคอมเมนต์นะครับ ส่วนเรื่อง คอมเมนต์ต่อว่าอะไรคือผมก็จะเก็บไว้นะครับ อะไรที่จริงผมก็ ยอมรับนะครับ แต่ว่ามาต่อว่าอะไรที่ไม่จริงใต้คอมเมนต์คือผมไม่รับนะครับ สิ่งไม่ดีเหล่านั้นจะกลับไปหาท่านเองนะครับ คือ ผมจะมองโลกในแง่ดีนะครับ <laughs> ก็ผมซื้อเหรียญไปไหนนะครับ มีอีกหนึ่งคำถามนะครับ ผมซื้อเหรียญไปขายนะครับ ก่อนหน้านี้ผมซื้อเหรียญ ผมซื้อขายเหรียญนะครับในกลุ่มซื้อขายรับซื้อตามร้านค้าบ้างนะครับแล้วไปขายในกลุ่มซื้อขายแต่ว่าตอนนี้ผมมีช่องทางการขายเพิ่มมากขึ้นนะครับผมสามารถซื้อเหรียญของเพื่อนๆได้นะครับเหรียญที่ผมจะซื้อก็คือเหรียญที่ เน้นเป็นเหรียญหมุนเวียนผลิตน้อยพวกนี้ครับเป็นเหรียญ10 บาท5 บาทเหรียญ2 บาทนะครับหลายๆท่านที่ติดตามก็น่าจะรู้นะครับว่าผมรับซื้อเหรียญแบบไหนซึ่ง ผมเป็นพ่อค้าผมซื้อเหรียญไปขายนะครับยิ่งผมรับซื้อมากเท่าไหร่นะครับผมก็มีกำไรผมก็สามารถกลับมาซื้อเพื่อนๆได้อีกนะครับผม Saranrom Coin Channel เน้นรับซื้อเหรียญนะครับ ที่มีโอกาสหาได้เจอจริงๆนะครับผมเป็นพ่อค้าถ้าเหรียญไหนผมสามารถซื้อไปขายได้ผมก็ซื้อนะครับพ่อค้าจะไม่ซื้ออะไรที่แบบขายไม่ได้ขายขาดทุนพ่อค้าจะไม่ทำนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ Saranrom Coin Channel ผมเป็นพ่อค้ามารับซื้อเหรียญผมไม่ใช่นักวิชาการ YouTube นะครับผมไม่ใช่นักวิชาการไม่ใช่อาจารย์ผมไม่ได้เก่งเรื่องเหรียญผมไม่ได้รู้ทุกเรื่อง ผมรู้แค่เหรียญที่ผมซื้อไปขายแค่นั้นนะครับ ผมไม่ได้เก่งเหมือนช่องอื่นๆนะครับที่มาตั้งราคามาให้หาเหรียญราคาแพงๆนะครับแล้วก็ไม่ตอบไลน์ไม่ตอบคอมเมนต์ผมไม่ใช่ช่องเหล่านั้นนะครับอันนี้ต้องขอพูดถึงสักหน่อยนะครับเพราะว่าช่องเหล่านั้นทำให้ช่องผมได้รับผลกระทบนะครับทำคลิปออกมาทิ้งๆขว้างๆนะครับทำคลิปออกมาเอายอดวิวแล้วไม่ตอบกลับนะครับสมาชิกที่จะขายเหรียญให้ช่องท่าน ติดต่อไม่ได้ก็เลยส่งมาช่องผมส่งมาช่องผมแล้วยังไงผมไม่ใช่เป็นเหรียญที่ผมรับซื้อผมก็โดนต่อว่าซึ่งผมไม่รู้อิโนอิเน่เลยนะครับผมไม่ได้ทำคลิปรับซื้อเหรียญหลักหมื่นหลักแสนเลยผมทำคลิปรับซื้อเหรียญหลักสิบหลักร้อยนะครับผมไม่ได้ให้หาเหรียญหลักหมื่นหลักแสนไปดูคลิปของผมได้นะครับเหรียญหายากเหรียญในตำนานเหรียญ10 ปี33เหรียญบาทเหรียญละแสนเหรียญ5 บาทเหรียญละ 50,000 อะไรแบบเนี้ยช่องผมไม่เคยทำคลิปรับซื้อนะครับ เพื่อนๆอยากจะขายเหรียญพวกนั้นนะครับก็ต้องส่งไปยังช่องที่ทำคลิปนะครับคลิปนี้คือมาแนะนำนะครับว่า Saranrom Coin Channel เป็นยังไงนะครับนี่นะครับอันนี้ก็คือเหรียญที่ผมซื้อมาเหรียญพวกนี้ มีลูกค้าจองหมดแล้วโอนเงินหมดแล้วนะครับอันนี้คือ step ของช่องผมนะครับซื้อมาแล้วก็ขาย ผมจะแนะนำให้นะครับช่องที่ผมไปขายนะครับอันนี้ก็เป็นอีก channel หนึ่งของผมนะครับ ชื่อช่องว่าผู้ชายขายเหรียญนะครับช่องของผมเหมือนกันนะครับ ผมซื้อเหรียญจากช่องสลาลมแล้วผมก็จะไปขายในช่องผู้ชายขายเหรียญนะครับทุกอย่างคือไม่มีอะไรปิดบังนะครับราคารับซื้อบางท่านมาคอมเมนต์บอกว่า ซื้อถูกจังเลยนะครับเอาเปรียบคนอื่น <laughs> ซึ่งผมดูบางทีผมก็ขำนะครับว่าท่านคิดได้ยังไงนะครับท่านมาคอมเมนต์แบบนี้ผมพยายามตอบเรื่อยๆนะครับว่า ยังมีหลายช่องที่เขาซื้อจริงๆนะครับซื้อในราคาที่สูงกว่าคำพูดที่ผมพูดเสมอนะครับก็คือช่องไหนให้ราคาดีติดต่อได้ส่งไปขายช่องนั้นได้เลยนะครับซึ่งท่านที่มาคอมเมนต์ต่อว่าช่องของผมก็คือแบบ ผมไม่สนใจนะครับเพราะท่านพูดในสิ่งที่แบบ ยังไงอะคิดว่าตัวเองเป็นศูนย์กลางจักรวาลหรือว่ายังไงนะครับท่านไม่ได้มองสิ่งรอบข้างนะครับ มาท่านเก่งแต่ต่อว่าคนอื่นนะครับแต่เรื่องส่วนตัวเรื่องอย่างอื่นของท่านไม่รู้ท่านจะเก่งอย่างที่คอมเมนต์หรือเปล่านะครับนี่นะครับคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ผมไม่ได้ลบนะครับยกเว้นที่มันรุนแรงจริงๆนะครับท่านที่มาคอมเมนต์ต่อว่าผมหรือว่ายังไงอะไรก็แล้วแต่ที่มาคอมเมนต์สอบถามนะครับ อย่าคอมเมนต์ทิ้งๆขว้างๆคอมเมนต์แล้วก็กลับมาอ่านด้วยนะครับว่าเขาตอบว่ายังไงนะครับไม่ใช่ว่าทำเหมือนเด็กไม่รู้เรื่อง <laughs> พิมพ์ไปเรื่อยความจำเลอะเลือนนะครับไม่รู้ไม่ดู แต่ละช่องว่ามันเป็นยังไงนะครับก็ขอบ่นนิดนึงนะครับบ่นเชิงว่านิดนึงนะครับสำหรับผู้ใหญ่งอแงบางคนนะครับขอใช้คำว่าผู้ใหญ่งอแงดีกว่านะครับคือแบบ เหมือนมีน้องๆอ่ะบางคนนะครับที่เขาแบบดูคลิปเข้าใจนะครับก็คือเด็กนักเรียนส่งเหรียญมาขายก็มีนะครับซึ่งเขาเข้าใจนะครับอันนี้ผมก็ ไม่ได้ต่อว่านะครับให้ท่านไปเปรียบเทียบตัวท่านเองนะครับว่าวุฒิภาวะหรือว่าความคิดของท่านเป็นยังไงนะครับอยากให้ดูคลิปนี้นะครับคลิปนี้เป็นคลิปแนะนำตัวนะครับแนะนำตัว Saranrom Coin Channel เลยนะครับใครยังไม่รู้ ว่า Saranrom Coin Channel เป็นยังไงนะครับ นี่นะครับมาต่อนะครับเนี่ยครับผมไปขายเหรียญช่องนี้นะครับผู้ชายขายเหรียญนะครับคือช่องที่ผมขายเหรียญนะครับสามารถไปดูได้นะครับราคารับซื้อราคาขายผมขายเท่าไหร่นะครับผมก็ทำคลิปมาเยอะแล้วนะครับ ขายเหรียญถึง EP ที่51แล้วนะครับช่องนี้ ขอแนะนำเลยนะครับโปรโมทช่องไปเลยนะครับใครที่อยากรู้ราคาขายนะครับผมขายเท่าไหร่ไปดูได้นะครับใครว่าผมซื้อถูกแล้วไปขายแพงนะครับไปดูช่องนี้ได้นะครับแต่ว่าขอนิดนึงนะครับท่านที่มาต่อว่าผมรับซื้อถูกนะครับขอความกรุณา อย่าไปซื้อเหรียญของผมนะครับ อย่าไปซื้อเหรียญของผมนะครับผมขอความกรุณานะครับเพราะว่า ราคาที่ผมลงนี่คือแบบ ท่านต้องไปดูนะครับก็มาคอมเมนต์ เยอะแยะมากมายนะครับก็คือหลากหลายอารมณ์นะครับก็ ประมาณว่าผู้ใหญ่งองแงแล้วกันนะครับผู้ใหญ่แบบขาดวุฒิภาวะไม่ดูไม่พิจารณาไม่อะไรนะครับ ก็หลายๆท่านนะครับถ้าท่านได้ดูคลิปนี้ก็ลองพิจารณากันดูนะครับว่า ตรงกับตัวท่านเองหรือเปล่านะครับ <laughs> นะครับก็ผมก็ นานๆทีนะครับจะมาทำคลิปแบบนี้นะครับก็ มันก็ต้องพูดกันบ้างนะครับก็ต้องพูดกันบ้างนะครับเพื่อที่จะให้รู้ว่าช่องผมเป็นยังไงช่องผมชัดเจนช่องผมรับซื้อชัดเจนไม่ใช่ทำคลิปออกมาเพื่อเอายอดวิวนะครับ ไปย้อนดูได้นะครับผมมีการซื้อขายกันจริงไหมนะครับผมซื้อจริงไหมนะครับลูกค้าในช่องนี้ก็เยอะนะครับว่าผมขายจริงไหมนะครับคอนเซปต์ของผมมันชัดเจนไหมนะครับ ขอแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะครับผมไม่ใช่นักวิชาการ YouTube นะครับผมไม่ใช่มาให้ความรู้แบบมั่วๆมาหลอกให้แบบไปหาแล้วก็ไม่ซื้อผมไม่ใช่ช่องเหล่านั้นนะครับอันนี้ถ้าพาดพิงช่องไหนก็คือต้องขออภัยอาจจะไม่ต้องขออภัยก็ได้นะครับเพราะว่ามันมีผลกระทบมาถึงช่องผมนะครับ ก็ท่านก็ต้องยอมรับนะครับว่าท่านทำคลิปออกมาทิ้งๆขว้างๆไม่สนใจนะครับไม่สนใจตอบนะครับทำคลิปออกมาเพื่อเอายอดวิวไม่ สนใจที่จะตอบคำถามนะครับ ของ FC ช่องของท่านนะครับเขามาติดตามท่านต้องการขายเหรียญให้ท่านท่านทำคลิปออกมาท่านไม่ตอบนะครับอันนั้นก็คือต้องพิจารณาตัวเองนะครับยุคสมัยมันเปลี่ยนไปนะครับการทำ YouTube ก็เปลี่ยนไปนะครับเมื่อก่อนอาจจะได้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าผมก็อยากให้คนหูตาสว่างมากขึ้นนะครับรู้ในสิ่งที่ถูกต้องข้อมูลที่ถูกต้องราคาที่ใกล้เคียงกับความเป็นจริงที่สุดนะครับ ผมเป็นแค่พ่อค้านะครับผมไม่ได้รู้ทุกเหรียญนะครับผมรับซื้อแค่เหรียญราคาถูกๆแบบนี้นะครับเนี่ยครับที่ผมรับซื้อนะครับแพงสุดก็น่าจะมีปี 40 เนี่ยนะครับที่ผมซื้อนะครับช่องใหญ่ๆบางช่องยังไม่เคยซื้อด้วยซ้ำนะครับอันนี้คือผมพูดจริงๆนะครับ นี่นะครับช่องผู้ติดตามหลักแสนนะครับผมไม่ได้อะไรนะครับคือท่านเคยซื้อเข้าหรือเปล่าเหรียญ5ปี40นะครับอันนี้คือผมช่องเล็กๆนะครับก็ต้องขอพูดหน่อยนะครับเพราะว่าหลายๆช่องมันมีผลกระทบต่อเนื่องกันมานะครับขอเตือนสติไว้นิดนึงนะครับทำคลิปออกมาคือ อย่าหวังแต่สิ่งที่ตัวเองจะได้มากเกินไปนะครับก็คือคิดถึงคนดูด้วยนะครับการที่ท่านมาทำคลิปแบบ ทิ้งๆขว้างๆนะครับเหมือนกับท่านหลอกลวงคนอื่นนะครับอันนี้คือผมพูดเลยนะครับเพราะว่ามันมีผลกระทบมาถึงช่องผมนะครับก็บ่นเลยนะครับคลิปนี้นะครับก็ซื้อมาขายไปนะครับอันนี้ก็คือผมขายหมดแล้วนะครับอันนี้คือเขาฝากขายนะครับอันนี้คือก็ขายหมดแล้วโอนเงินแล้วนะครับช่องผมจะเป็นอย่างนี้นะครับซื้อมาเหมือน10ปี41ผมซื้อเหรียญละ80-90นะครับผมขายเหรียญละไม่เกิน120นะครับอันนี้คือราคาที่ผมขายนะครับแต่ว่าถ้าจะมาจองทางช่องนี้ผมไม่รับจองนะครับเพราะผมมีช่องขายชัดเจนอยู่แล้วนะครับผมจะไปขายที่ช่องผู้ชายขายเหรียญนะครับ ใครจะซื้อเหรียญของผม รบกวนไปซื้อที่ช่องผู้ชายขายเหรียญนะครับนี่นะครับเหรียญ10ปี42นะครับ มีคนบอกว่าผมซื้อถูกนะครับซื้อเหรียญละ20-25 บาทนะครับ ผมซื้อ20-25นะครับผมขายเหรียญละ30นะครับมีคนสั่งผมมาเป็นร้อยผมหาไม่ได้นะครับซึ่ง ผมขายกำไรเหรียญละ10 บาท5 บาทนะครับผมขายราคานี้นะครับ ใครจะว่าผมซื้อถูกก็ไม่เป็นไรนะครับก็คือผมไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนแต่ท่านมาเดือดร้อนเองนะครับอันนี้คือบ่นเลยนะครับนี่นะครับผมไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนผมไม่ได้หลอกลวงใครนะครับผมบอกตลอดนะครับว่าถ้าช่องไหนได้ราคา ส่งขายช่องนั้นได้เลยนะครับถ้าท่านติดต่อช่องเหล่านั้นได้นะครับมีหลายๆช่องที่รับซื้อจริงมีช่องเล็กๆหลายๆช่อง ที่รับซื้อจริงนะครับท่าน ต้องไปเสาะหานะครับไม่ใช่ว่าไปดูช่องอื่นๆนะครับที่หลอกเอายอดวิวแล้วท่านมาบอกว่าช่องผมรับซื้อถูกๆนะครับเอาเปรียบผู้อื่นนะครับ ก็มันก็ไม่ถูกนะครับ แบบนี้นะครับก็ลองต้องไปพิจารณาตัวเองด้วยนะครับไม่ใช่ว่าไปเสพอะไรที่แบบ มั่วๆมาแล้วก็ มาว่าช่องที่แบบเขาไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนนะครับช่องที่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนท่านไม่เคยไปกล่าวโทษท่านจะมากล่าวโทษช่องที่ตั้งใจทำแบบสุจริตนะครับประกอบอาชีพซื้อมาขายไปท่านจะมาโจมตีช่องเหล่านี้นะครับซึ่ง ท่านขาดวุฒิภาวะนะครับท่านความคิดท่าน เลเวลน้อยกว่านักเรียนนักศึกษานะครับอันนี้คือผมพูดเลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ก็ได้ผ่อนคลายตัวเองนะครับผมขอแจ้งนิดนึงนะครับผมไม่ซีเรียสนะครับเรื่องคอมเมนต์นะครับผมไม่สนใจนะครับใครจะคอมเมนต์อะไรคือผมไม่สนใจนะครับถ้ามันไม่หยาบคายรุนแรงเกินไปผมก็จะไม่ลบนะครับทุกคอมเมนต์ที่ท่านคอมเมนต์รบกวนนะครับกลับมาดูด้วยนะครับเพราะว่าผมไปตอบทุกคอมเมนต์นะครับ ลองดูได้เลยนะครับมีกี่ช่องที่ไปตอบทุกคอมเมนต์นะครับลองเปรียบเทียบดูง่ายๆแค่นี้เลยนะครับว่าใส่ใจในคอมเมนต์หรือเปล่านะครับตั้งใจทำหรือเปล่านะครับไม่ใช่ว่าคิดว่าช่องนี้ซื้อถูกนะครับแล้วก็มาต่อว่ามาต่อว่ามาต่อว่านะครับอันนั้นก็ มันก็ไม่ถูกต้องนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้บทนานเลยนะครับคิดว่าจะพูดแนะนำช่องสักหน่อยนะครับแนะนำช่อง Saranrom Coin Channel นะครับช่องเล็กๆนะครับก็ <laughs> มาพูดบ่นเลยนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับฟังนะครับก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะได้เข้าใจในการทำงานของผมเพิ่มมากขึ้นนะครับว่าผมเป็นแค่พ่อค้าตัวเล็กๆซื้อเหรียญราคาถูกๆไปขายนะครับเนี่ยพ่อค้าช่องพ่อค้านะครับไม่ใช่ช่องนักวิชาการ YouTube ที่มารับซื้อเหรียญแพงๆให้ความรู้แบบ ไปหากันอะไรแบบนี้นะครับก็ลองดูนะครับลองพิจารณากันดูนะครับ คำพูดอะไรนะครับที่อาจจะล่วงเกินไปบ้างก็ต้องขออภัยนะครับผม ไม่มีเจตนาจะว่า FC หรือว่าบุคคลที่คิดดีนะครับใครที่คิดไม่ดีก็คือก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็ไม่สนใจนะครับชิวๆนะครับปล่อยคลิปนี้ไปแล้วก็คือจบนะครับก็คือไม่สนใจนะครับเพราะว่า ผมจะสนใจคนที่อยากรู้เรื่องเหรียญอยากศึกษาเรื่องเหรียญอยากขายเรื่องเหรียญมากกว่านะครับคนที่มาต่อว่าหรือมาด่าช่องอันนั้นคือผมไม่สนใจนะครับอันไหนที่ผมไม่จริงสิ่งไม่ดีที่ท่านต่อว่าสิ่งที่ท่านคิดไม่ดีมันจะกลับไปหาตัวท่านเองนะครับก็ฝากไว้แค่นี้ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอให้โชคดีจงมีแก่ทุกคนนะครับเจอเหรียญย่อยๆแบบนี้ก็ส่งมาขายผมได้นะครับอาจจะไม่ใช่เหรียญหลักหมื่นหลักแสนแต่ถ้าท่านส่งมาขายบ่อยๆ เดือนละครั้งเดือนละ2ครั้งท่านเก็บเล็กผสมน้อยไปนะครับท่านอาจจะมีเงินหมื่นเงินแสนก็ได้นะครับถ้าท่านหวังจะหาเหรียญที่มีราคาหลักหมื่นหลักแสนแค่เหรียญเดียวนะครับ 1 ปี 2 ปี 3 ปี 4 ปี 5 ปี 10 ปี ไม่รู้ว่าท่านจะเจอหรือเปล่านะครับ อันนี้ฝากไว้ให้คิดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ เจอกันคลิปต่อไปครับ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ